ครับผมสวัสดีครับมาพบกันในคลิปแนวทางนิเคอิภาคเช้านะครับประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด นะครับ ก็มาลุ้นกันครับเช้านี้ว่าจะเป็นเช่นไรครับสำหรับเมื่อวานทั้งเช้าทั้งบ่ายเลือกผิดนะครับบ่ายเมื่อวานมีหกแปดหกครับมาหกแปดเจ็ด เนาะแต้มเดียวครับแปดหกแปดเจ็ดได้เจ็บใจมากเลือกหนึ่งกันมาหกอีก ก็ต้องขออภัยนะครับในเมื่อยังจับไม่แม่นลุ้นกันต่อกันเช้านี้เบาๆครับเดี๋ยวฟังมาคร่าวๆครับ เปิดเช้าเปิดที่บวกครับสามแปดสองเก้าห้าครับสามแปดสองเก้าห้า ตอนที่ผมคิดเขายังอยู่ที่บวกนะครับเนาะผมก็เลยจับที่บวกครับ แต่ตอนที่ท่านเล่นถ้าเขาลงลบก็เบาๆหน่อยกันครับเช้านี้ เช้านี้เช้านี้ชอบเจ็ด แล้วเจ็ดน่าจะมากับศูนย์นะครับหน้าเจ็ดน่าจะมากับศูนย์ เปิดสิบแต้มโอกาสปิดสิบแต้มเป็นไปได้ไหมก็เป็นไปได้ครับเมื่อคืนดาวโจนส์ก็ปิดสิบแต้มหรือเบิ้ลนะครับ ก็อาจจะมาหุ้นวันนี้ทั้งวันครับใครชอบเล่นชุดสิบแต้มลองดูครับส่วนตัวผมวันนี้ชอบเจ็ดครับวิ่งบนรุ่นล่างเจ็ดนะครับ ก็ สองสาม คู่ที่เล็งไว้ก็จะมี สามเจ็ดห้าศูนย์ ถ้าชอบตามนะครับถ้าไม่ชอบผ่านครับ สามเจ็ดห้าศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ เก้าเจ็ดหนึ่งศูนย์ แล้วก็เจ็ดเจ็ดครับเนาะใครอยากได้คู่เจ็ดเจ็ดไปดูตามตารางเอาแล้วกันนะครับร้อยมัดเก้าครับมัดเก้าเข้าไปครับ เก้าสามเจ็ด เก้าแปดเจ็ด เก้าเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดเจ็ด เก้าห้าศูนย์ เก้าเก้าศูนย์ เก้าศูนย์ศูนย์ แล้วก็เก้าหนึ่งศูนย์นะครับอย่าลืมนะครับจับที่บวกนะครับถ้าลงลบก็ยังยึดเจ็ดนะครับแต่ตัวคู่กันอาจจะไม่มานะครับจะมาเป็นบางคู่แปดเจ็ดศูนย์ศูนย์ถ้าลงลบมานะครับ ยังไงลองไปเทียบตามตารางดูเอานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับในเมื่อยังจับไม่แม่นก็ลองพิจารณาดูครับว่าจะตามหรือไม่ตามเนาะก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับเดี๋ยวเจอกันทีในหุ้นต่อๆไปครับ